แกงเห็ดที่ให้ชมเมื่อวาน ใครมาอีกแล้วเนี่ย ถึงบ้านเฮ้านั่นแหละค่ะ นานๆจะเจอที อ่าแล้วก็ เขาจะขายแพงกว่าเห็ดปกตินะ แต่เรามาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ อืม เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดเผิงบ้านเฮ้าไหมค่ะพี่น้องจ๋า ดอกใหญ่ๆมาใหม่ๆนะ เห็ดฝนตกฝนตกดี เห็ดก็ออกดี มาค่ะท่านผู้ชม แกงเห็ดเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดอกเห็ดก็สวยงามดูค่ะแกงเห็ดค่ะแกงเห็ด มาค่ะจะให้ชมนะ เห็ดฝนตกฝนตกดี เห็ดก็ออกดี <laughs> อ่ะให้ชมให้ชม มีบางคนบอกว่าแกงเสร็จแล้วจะไปทานด้วยนะคะคุณแม่มาค่ะเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะมาเลยมาทานด้วยกัน นี่ค่ะ ทานข้าวเหนียวก็ได้ทานข้าวสวยก็ได้นะคะ นานๆไม่จะเจอ มาค่ะท่านผู้ชม แกงเห็ดเราเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้อย เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะมาเลยมาทานด้วยกัน นี่ค่ะเราก็ไปชอบเห็ดอันนี้ด้วยเนาะ เลยต้องได้ซื้อมาทำทานอ่าเหลือง เหลืองไปทางขาวก็มีสำหรับเห็ดพันธุ์นี้เนาะเห็ดผึ้งเนาะเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งผึ้ง ทานให้อร่อย ทำเป็นแต่ว่าเห็ดก่อเห็ดอะไรเยอะ แต่ เห็ดผึ้งเห็ดข้าวเห็ด ผึ้งมีหลายมีหลายพันธุ์นะมีหลายมีหลาย เห็ดฝนตกฝนตกดี เห็ดก็ออกดี <laughs> อ่ะให้ชมให้ชม มีบางคนบอกว่าแกงเสร็จแล้วจะไปทานด้วยนะคะคุณแม่มาค่ะเสร็จเรียบร้อย นานๆถึงจะไปเจอเห็ดอันประเภทนี้นะคะ เห็ดดอกใหญ่ๆค่ะมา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  ไปตลาดมาก็ท่าทีนี้นะ เขาก็ไปชอบเห็ดอันนี้ด้วยเนาะ เลยต้องได้ซื้อมาทำทาน โทรศัพท์มาเครื่อง เสร็จเรียบร้อยน่าทานน่าทานเก็บมาใหม่ๆเลยนะคะ สดๆเลย แกงเห็ดที่ให้ชมเมื่อวาน ใครมาอีกแล้วเนี่ย หลายชื่อด้วยนะ ลักษณะก็หลายหลายแบบ มีดอกสีเหลืองแล้วก็ดอกสี ม่วงก็มีนะคะ มาค่ะมาค่ะ ร้อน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 เลย นี่ค่ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดเผิงบ้านเฮ้าแม่ค่ะพี่น้องจ๋า ดอกนี้ไงหน้าใหม่ๆนะ ทานข้าวเหนียวก็ได้ ทานข้าวสวยก็ได้นะคะ นานๆนึกจะเจอ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ อืมอ่าเหลือง เหลืองไปทางขาวก็มีสำหรับเห็ดพันธุ์นี้นะเห็ดผึ้งนะเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง แต่ว่าเห็ดก่อเห็ดอะไรเยอะ แต่ เห็ดผึ้งเห็ดข้าวเห็ด ผึ้งมีหลายมีหลายพันธุ์นะมีหลายมีหลาย ทานให้อร่อย ทำเป็น นานๆถึงจะไปเจอเห็ดอันประเภทนี้นะคะ โอ้ย เรียบร้อยแล้วนะ อ่ามาเลยมาทานด้วยกัน นี่ค่ะ อร่อย เห็ดฝนตกฝนตกดี เห็ดก็ออกดี แกงอย่างนี้เลยไม่ต้องไปตัดชิ้นเล็กนะ ตัดอย่างนี้เลยดอกเล็กๆเนี่ย อืม ดอกไปเลย ดอกพอดีคำ อืม อร่อย ลื่นๆ <laughs> เก็บมาใหม่ๆเลยนะคะ สดๆเลย อืม อร่อยมาก มาค่ะถึงบ้านเฮ้านั่นแหละค่ะ นานๆจะเจอที อ่าแล้วก็ เขาจะขายแพงกว่าเห็ดปกตินะ แต่เราค่ะทีนี้นะ โทรศัพท์มาเครื่อง เสร็จเรียบร้อยน่าทานน่าทาน มาค่ะท่านผู้ชม แกงเห็ดเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใบยอดผักติ้ว ใบ ใบนางรัก ใบแมงรัก อร่อยค่ะ อร่อยมากดูสิคะ แต่ว่าเห็ดก่อเห็ดอะไรเยอะ แต่ เห็ดผึ้งเห็ดข้าวเห็ด ผึ้งมีหลายมีหลายพันนะมีหลายมีหลาย ใครที่รอทาน มานะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว ใครที่รอทานแกงเห็ดด้วยกับแม่เสงี่ยม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะแต่ว่าเห็ดก่อเห็ดอะไรเยอะ แต่ เห็ดผึ้งเห็ดข้าวเห็ด ผึ้งมีหลายมีหลายพันนะมีหลายมีหลาย ทานข้าวเหนียวก็ได้ทานข้าวสวยก็ได้นะคะ นานๆไม่จะเจอ อ่าเหลือง เหลืองไปทางขาวก็มีสำหรับเห็ดพันธุ์นี้นะเห็ดผึ้งนะเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งผึ้งเห็ดดอกใหญ่ๆค่ะมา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  ไปตลาดมาเขา ใครรอทานแกงเห็ดมาค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะแกงอย่างนี้เลยไม่ต้องไปตัดชิ้นเล็กนะ ตัดอย่างนี้เลยดอกเล็กๆเนี่ย อืม มาค่ะท่านผู้ชม แกงเห็ดเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใบแมงลัก ตะไคร้ โขลกพริกโขลกหอมใส่นะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะเก็บมาใหม่ๆเลยนะคะ สดๆเลย ถึงบ้านเฮ้านั่นแหละค่ะ นานๆจะเจอที อ่าแล้วก็ เขาจะขายแพงกว่าเห็ดปกตินะ แต่เรา อร่อยอร่อย ดูค่ะดู สวยงาม ใครที่รอทาน มานะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว ใครที่รอทานแกงเห็ดด้วยกับแม่เสงี่ยม สวัสดีค่ะ โทรศัพท์มาเครื่อง เสร็จเรียบร้อย น่าทาน น่าทาน อร่อย อร่อย ดูค่ะ ดู